บอกเลยถ้าเกิดว่าใครนะคะมีแผนที่จะไปเที่ยวนิวยอร์กในช่วง 2 ปีข้างหน้านี้ คุณอาจจะได้มีสิทธิ์ที่จะทดลองนั่งแท็กซี่บินได้ค่ะ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าล่าสุดบริษัท Joby Aviation เขาได้นำเครื่องของบริษัทนะคะไปทดสอบบินกลางเมืองเป็นครั้งแรก โดยตั้งเป้าที่จะให้บริการเชิงพาณิชย์เปิดรับผู้โดยสารภายในปี 2025 นี้ค่ะ
Joby Aviation บริษัทผู้พัฒนาแท็กซี่บินได้พลังงานไฟฟ้าทำการสาธิตเที่ยวบิน ในมหานครนิวยอร์กเป็นครั้งแรก ณ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ดาวน์ทาวน์แมนฮัตตัน โดยนอกจากจะเป็นการสาธิตเที่ยวบินแรกในนิวยอร์กแล้ว ยังเป็นการสาธิตการบินในสภาพแวดล้อมเมืองเป็นครั้งแรกของบริษัทอีกด้วยค่ะ โดยบริษัทตั้งใจเอาไว้ว่าภายในปี 2025 นั้น บริษัทจะพยายามที่จะให้บริการแท็กซี่บินได้พลังงานไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ ในมหานครนิวยอร์กเพื่อใช้ขนส่งผู้โดยสารจากท่าอากาศยานนานาชาติ JFK ไปยังตัวเมืองแมนฮัตตันให้ได้ภายในเวลา 7 นาทีเท่านั้นค่ะ โดยทางด้านของโจเบน บีเวิร์ดซึ่งเป็น CEO และผู้ก่อตั้งบริษัท Joby Aviation กล่าวว่า แท็กซี่บินได้นี้จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมการเดินทางในอนาคต เพราะว่ามันสามารถเดินทางได้เงียบกว่าการใช้เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปทำให้สามารถใช้บินขึ้น หรือว่าลงจอดจากจุดต่างๆ ในเมืองได้ค่ะ นอกจากนี้ตัวแท็กซี่บินได้ยังใช้พลังงานสะอาด ไม่ปล่อยมลพิษสู่โลก และยังสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็ว และชาร์จพลังงานระหว่างเที่ยวบินได้ค่อนข้างไว โดยจะใช้เวลาชาร์จพลังงานอยู่ที่ประมาณ 5 นาที ซึ่งสามารถทำได้ในระหว่างจอดรอผู้โดยสาร สำหรับแท็กซี่บินได้ของบริษัท Joby Aviation ถือว่าเป็นอากาศยานพลังงานไฟฟ้าแบบบินขึ้นและลงในแนวดิ่ง หรือที่เราเรียกว่า eVTOL รองรับผู้โดยสารได้ 4 ที่นั่ง และคนขับอีก 1 ที่นั่งค่ะ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อน 6 ตัว และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยปัจจุบันนี้บริษัทกำลังอยู่ในขั้นตอนที่ 3 จากทั้งหมด 5 ขั้นตอน ในการขอการรับรองจากสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติหรือว่า FAA เพื่อเตรียมให้บริการเชิงพาณิชย์ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในอีก 2 ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ